สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลาร้านะคะ อันนี้ก็คือไข่แดงต้มนะคะ พริกแห้งที่เราคั่วเรามาป่นแล้ว แล้วอันนี้ก็หอม ส่วนนี้ก็กระเทียมค่ะ อันนี้ปลาร้าเราใส่ใบตองย่างนะคะ ต่อไปเราก็จะไปตำกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมกับไข่ลงไป
อันนั้นกระเทียม อันนี้หอม
แล้วก็หอมค่ะ จะมาโขลกให้เข้ากันนะคะ ก็ใบมะกรูด
ตลับเนียนคนๆ กัน
พริกก็แล้วแต่ความเผ็ดนะคะ ใครชอบเผ็ดหรือว่าไม่เผ็ดนะคะ เลยจะเผ็ดด้วย
ตาลลงไปเนอะนะ
อันนี้ผงนัวนะจ๊ะ กับน้ำตาล ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ